ษณะบุคคลค่ะ ในลักษณะบุคคลคือไม่ได้อยากเปิดเป็นธุรกิจใหญ่โตมากนะคะ พยาบาลหันมาเป็น coaching เยอะค่ะ coaching เหมือนอาจารย์อะไรนะคะ ที่เป็น coaching ทางด้าน business coaching ทางด้านการรักตัวเองเขาเรียกว่า coaching ใช่ไหมเออที่ coaching ด้านการใช้ชีวิตนั่นนะคะพวกนั้นนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็น coaching ทางด้าน และมีบางอย่างค่ะ ก็คือเปิดเป็น special เขาเรียกว่า care provider ความหมายก็คือว่าทำ in-house care ค่ะ เหมือนกับเลือกที่จะทำ training หรือ in-house care ให้กับคนบางกลุ่ม ที่ไม่ใช่ของที่ไม่ได้เป็นเทียบเท่าหมอนะคะ เช่นการมีบุตรบุตรยากอย่างเงี้ยค่ะ หมายความว่าเป็นการ consult ส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็นบล็อกเกอร์ค่ะ จริงๆเชียร์อยากใครรู้จักแม่บีมั้งคะบล็อกแม่บีรู้จักไหมคะ รู้จักจริงเหรอคะเชียร์รู้จักเขาตอนเชียร์ท้องเขาเขาดังมากนะคะ แล้วเขาก็มีสปอนเซอร์เยอะมากด้วยบล็อกแม่บีค่ะเขาเป็นพยาบาลค่ะ เป็นพยาบาลเด็ก แล้วเขาก็ลุกขึ้นมา ตอนแรกเขาลุกขึ้นมาทำโดยที่เขาแบบ เอาโจทย์ของจากคนไข้อะแต่ไม่ได้บอกว่าใครอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาทำเช่นทำยังไงลูกกินนมไม่ดีเลยเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยทำแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเหมือนทั่วไปถูกไหมคะแต่พอหลังๆเขามีเทคนิคที่ที่เฉพาะเจาะจงอะค่ะ เช่น วิธีการในการทำแบบเหมือนจับ position ลูกฉันรู้ตอนเชียร์ท้องค่ะ แล้วก็เขาไปหาที่บ้านด้วยค่ะเคสใดก็ตามที่ซีเรียสมากๆ แล้วเขาแบบเขาอินกับมันมากๆอย่างเงี้ยเขาไปที่บ้านเลย แรก ๆ เป็นอย่างนั้นแต่หลังๆไม่แน่ใจนะแล้วเขามีสปอนเซอร์เข้าเยอะมาก เขาไลฟ์บ่อยมาก อยู่ในรถก็ไลฟ์คือบางทีถ้าใครมีใครถามเขาคอมเมนต์ก็เขาไลฟ์เลยไลฟ์เพื่อตอบเพราะเขารู้ว่าแม่รอได้ไหมไม่ได้ เหมือนเขาอย่างนั้นเลยค่ะ จนทุกวันนี้เขามีคนติดตามเป็นล้าน แล้ว product ที่เป็นแม่และเด็กเข้าเข้าตลอด สามารถจัดสัมมนาได้โดยแบบ มีสินค้ามาช่วย support อย่างเงี้ยค่ะ เป็นพยาบาล อย่างเงี้ยเป็นต้นอันเนี้ยก็คือเป็นเป็นบล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็มีบางคนอันนี้fitness nurse อันนี้ประสบการณ์ตรง บางคนเป็น telehealth ก็คือ coaching ทางออนไลน์ บางคนเป็น education specialist คือ มีเด็กหลายคนอยากเป็นพยาบาลนะคะ ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศนะคะเขาโค้ชเฉพาะเส้นทางพยาบาลทำยังไงให้ได้เป็นพยาบาลทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากนั้นตอนนี้เป็นพวกพยาบาลแล้วก็ผันตัว อันนี้ก็ลองลองไปอ่านดูนะคะ แล้วก็ audience จะพูดแล้วลองอ่านในนี้ดูนะคะว่าเวลาเราจะ target audience เราต้องทำยังไงนะเชียร์ให้เป็นตำราไว้แล้วกันนะคะ สิ่งที่เพื่อนถามอ่ะเป็นแกนที่สามและคือ strategy คือกลยุทธ์ เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราพูดแล้วว่า ธุรกิจเราไปได้แน่ๆคือชัวร์ละ มีคนตามคำว่ามีคนตามคือมีคน copy เชียร์ให้ทุกคนพิสูจนะว่าตัวเองมี competency ด้าน business หรือเปล่าจากสองอย่าง หนึ่ง วันนี้นั่งนั่งเรียนกับเชียร์แล้วคิด นี่นั่งเรียนกับอาจารย์เชียร์เสร็จแล้วแบบคิดอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากรู้ถ้าเรามีนะแล้วเราเปิดอย่างนี้นะ ต้องอย่างนี้ได้อีกไม่เกินยี่อีกไม่เกินสามเดือน มีคนทำ แสดงว่าพี่มี sense of business ไหม มีนะ กรุณาคิดและลงมือสักที เพราะถ้าเราคิดและอีกสามเดือนเคยเป็นไหมอ่ะ เคยไหมไม่รู้ใครมีเคยประสบการณ์บ้างอ่ะเด็กปริญญาตรีเชียร์มันเคยนะ มันบอกว่าพอมันเรียนเสร็จแล้วมันก็มี sense ว่ามันอยากทำอย่างนี้แล้วทำอันนี้ทำอันนี้ ไม่เกินหกเดือนอ่ะ มีร้านที่เปิดแบบที่มันคิดเลย และทำอย่างที่มันคิดเลย แต่ร้านมันยังไม่ได้เปิดเลย แสดงว่า sense of business มีไหม มีความชำนาญในเรื่องนั้นมีไหมมีเพราะเด็กคนนี้ขายของตลาดนัดอยู่แล้ว ที่มาเรียนปีหนึ่งหรือว่าปีสองมาเชียร์เนี่ยนะขายของตลาดนัดอยู่แล้ว แต่ไม่กล้ายังไม่กล้าทำ ทีนี้สิ่งที่เพื่อนถามก็คือว่าแล้วถ้ามีคนทำตามล่ะคะ ช่างหัวสิคะ เพราะ เพราะอะไร ถ้าคิดจากไอเดียนี้ แสดงว่าคุณต้องมี value proposition อยู่ในใจอยู่แล้ว ไอเดียที่เขาคิดอาจไม่ใช่ value เดียวกับเรา ต้องมองอย่างถ่องแท้ก่อน ดังนั้นปกติถ้าเป็น business ใหญ่ๆ เราจะมีก๊อป เราอยากให้เขาทำตามด้วยเพราะอะไรบ้างเราจะได้ดังขึ้น เราอยากให้เขาทำตามด้วยนะเพราะเราจะได้ดังขึ้น ดังนั้นอย่างแรกที่ต้องทำคือ value creation กับ value delivery ต้องเจ๋งก่อน นั่นหมายความว่าต้องให้รู้ว่าฉันเป็น number one ฉันเริ่มก่อนในแถบนี้เว้ย ฉันเริ่มก่อน คนที่สองคนที่สามเนี่ย อาจจะ ไม่เจ๋งเท่าฉัน นึกภาพออกไหมคะ ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญสองคือสปริง ที่เชบอกอะสปริงเมื่อไหร่ก็ตามมีคนก๊อปแสดงว่า curve ของมันเริ่มมีการแข่งขันสูงหรือต่ำสูง ดังนั้นมันจะอยู่ตรงนี้แหละ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราสปริงมันจะหนีขึ้น แต่ถ้าเราไปไม่ได้มันจะ ลง ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราสปริงได้คือฐานเดิมและ pain ใหม่ จำไว้นะ ฐานเดิมและ pain ใหม่ เราเจอลูกค้ามาก่อน เราอยู่กับลูกค้ามาจนคุ้นชิน pain ที่เคยเป็น value เดิม อาจจะช่วยให้เรามองเห็น pain ใหม่และ value ใหม่ ไปต่อเรื่อยๆคุณจะสปริงไปอย่างนี้ คุณจะเป็นไปเรื่อยๆจนถึงวันที่มันโรยราจริงๆเป็นไปตามตลาดมันก็จะลง นะคะดังนั้นคำตอบคำตอบคือ หนึ่งถ้ามี value proposition มากกว่าหนึ่งไม่ต้องดันทุรังทำทุกอย่างในปีแรกๆเลือกจุดที่สำคัญที่สุดมาทำก่อน สอง value proposition ที่มีอยู่ให้ใช้เป็น springboard ในการเด้งขึ้นไป ถ้าดีไซน์ตรงนี้ชัด ไปเรียน business ที่ไหนก็ชัด จริงบอกเลย ถ้าดีไซน์แรกชัด ไปเรียนอีกห้าหกคอร์สเจ็ดคอร์สแปดคอร์สก็จะชัดแบบ คอร์สชัดมีโจทย์ชัด อันนี้ของเจนถือว่าไม่ค่อยชัดเพราะไม่ได้ให้ศึกษาพฤติกรรมจริงเราเรียนแค่สามชั่วโมงค่ะถ้าเป็นเด็กปริญญาตรีหมดคลาสนี้มันจะต้องไปศึกษาพฤติกรรมแล้วมันจะต้องกลับมาเล่าให้เชียร์ฟังเป็นคุ้งเป็นแคว เรื่องพฤติกรรมของมันแล้วก็ต้องบอกเชียร์ได้ว่า demand side กับ supply side ตัวไหนจะนำล่ะมึงอยู่ supply มึงอยู่ supply แล้วนะตอนนี้ไม่ใช่เป็น demand นะตัวไหนจะนำถ้าตัวไหนนำ value ไหนจะเด่นก่อน แล้วค่อยๆเราจะค่อยๆค่อยๆปรุงตัว business ถูกไหมคะ อยู่หน้าคุณพ่อแล้ว อันนี้คือต้นเหตุที่เราต้องมาเรียนกันนี่แหละค่ะเนี่ยเนี่ยผู้ชายคนนี้ <laughs> คือเดวิดเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อของการคิดเรื่องของ ทัศนคติเรื่องของ entrepreneur ที่มีอยู่ในใจของคนเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าคนทุกคนบนโลกใบนี้มีความเป็นนัก ธุรกิจแต่มีอาจจะมีรูปลักษณ์การแสดงออก ดังนั้นแต่ ก็มีนักวิชาการหลายๆคนเอาเอาคำพูดของเขามาแปลนะคะโดยเฉพาะดักเกอร์นะคะ เอ่อพระดักเกอร์ก็จะบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือดึงเอา character ที่เป็น business ของเราออกมาได้อะค่ะเราต้องหนึ่งคือ ต้อง initiative ความหมายก็คือว่า เอ่อ taking คือต้องลงมือทำต้องลงมือจุดประกายตัวเองก่อนเขาบอกว่านัก business นักนักธุรกิจที่มี entrepreneurial skill อยู่ในตัวแต่ไม่ยอมจุดประกายตัวเอง มันจะทำให้ทำไม มันคิดแล้วมันก็มอดไปมันคิดแล้วมันก็มอดไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องจุดทำพอพอเริ่มคิดได้ปุ๊บเนี่ย ตั้งต้นได้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตัดสินใจแล้ววางแผนลองดูก่อน โดยวางแผนจากอะไรถ้าเรียนคลาสเชียร์ก็จะบอกว่าวางแผนจาก marketing ก่อน อย่างแรกของแกน business คือ marketing ก่อนวางแผนจาก marketing เมื่อ marketing วางแผนได้ไป finance ต่อ จบสองตัวนี้ เริ่มเลย เริ่มเลย เช่น ถ้าล้มฉันเสียสามแสนถ้ารุ่งถูกรอบเลยฉันรับได้ blah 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 cost เป็นแบบนี้ cost ฉันเป็นแบบนี้ cost ลูกค้าเป็นแบบนี้ structure เป็นแบบนี้จบก็ไปต่อ หลังจากนั้น communicate ให้ดี communicate กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาค่ะพูดกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ถ้าเชียร์สะบัดบ๊อบใส่เจ้านายเชียร์เขาก็ไม่จ้างเชียร์ทุกวันนี้เชียร์ต้องเสนอหน้ากับเขาอยู่ตลอดเวลาผิดก็ต้องไปให้เขาด่าค่ะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเขาเลยค่ะหนูยอมโดนด่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้อง communicate ให้ดีค่ะนะ business ทุกคนต้อง communicate ได้ดีค่ะแล้วก็แก้ปัญหาอย่าบอกอย่าคิดว่าการทำ business มันสวยพ่อคุณพ่อคุณแม่เชียร์ทำธุรกิจเนาะบ้านเชียร์เป็น business ค่ะบ้านสามีเมื่อกี้ก็เป็น business เหมือนกันแล้วเราก็ไก่บินนะคะพอเราคิดว่าเราทำได้เราก็ต้องเปิดบริษัทใหม่สองบริษัทเจ๊งไปแล้วบริษัทพูดแบบไม่อายเลย ส่วนอีกบริษัทหนึ่งตอนนี้กำลังเจอสถานการณ์ลาวกับกัมพูชา เราส่งออกไม่ได้เพราะเศรษฐกิจเราไม่ดีเเราส่งออกจีนไม่ได้ เพราะว่าเรานำเข้าของจากอเมริกา อเมริกาห้ามส่งออกจีนตอนนี้พี่เจอหลายด้านมากเลยฝึกนี่กำลังคิดอยู่ แต่มีคนมาขอซื้อมันทำกิจการใหม่ได้เห็นไหมเขาคุยบอกเราบริษัทมีมีเขาเรียกว่ามีภาพที่ดี ไม่เคยเป็นหนี้มีรายได้ต่อเนื่องพอเราจะปิดบริษัทให้บริษัทที่มันจะปิดบริษัทให้เราไอ้บริษัทบัญชีอ่ะมันก็ไปบอกลูกค้ามันต่อแล้วมันก็มีคนที่อยากทำ business ก็จะมาขอซื้อบริษัทที่ปิดแล้วไปเปลี่ยนชื่อนะคะแล้วก็ได้เลย แต่เราคิดว่าเราก็จะไม่ขายเพราะเราเป็นตัวจริงเราประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง solve problem ตลอดเวลาที่เชเล่าเพราะว่าเขาจะบอกว่าให้อาจารย์ตั้ง business ร่วมไม่ใช่หมายถึงว่าจะประสบความสำเร็จตลอดชีวิตนะคะไม่ใช่นะคะบริษัทพ่อแม่นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งค่ะบริษัทพี่ตอนนี้ก็คือแล้วหนึ่งหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาการกัมพูชาของเราและจีนเรากำลังดูว่าเราจะเปลี่ยน product หรือเราจะไม่ทำแล้วเลิกทำอย่างจริงมีผลมากนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนมาซื้อบริษัทเราไปแล้วก็ทำอย่างอื่นเขาจะตามสืบสอบมาว่าใช่เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า feel แบบ feel โจรเออประมาณอย่างนั้นคือแบบว่าขายของให้โจรไม่ใช่รับของโจรขายของให้โจรอย่างเงี้ยและสุดท้ายคือ creative thinking บ่อยๆความหมายคือสิ่งที่เชฟพูดด้วยวันนี้พูดกับตัวเองพูดกับคุณผัวบ่อยๆพูดกับคุณเพื่อนที่เป็นเมื่อเราบ่อยๆว่าเฮ้ยเปิดไปได้สิบวันแล้ว เดือนหนึ่งละตอนนั้นมันเป็นยังไง ทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆพวกพี่จะเห็นว่าบางคนนะคะอย่างเช่นเพื่อนที่เชียร์รู้จักที่เป็นพยาบาล ลงทุนไม่เยอะเลยกับการทำ consult อ่ะ เหมือนกับเริ่มจากคนไข้ในโรงพยาบาลด้วยซ้ำแล้วก็ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้เก็บตังค์เขาด้วยแหละแต่ว่าเขาให้ไงเพราะว่าแบบเขาเขาเกรงใจหรืออะไรเงี้ยแล้วพอให้ปุ๊บอีนี่ก็คิดได้ว่าเขาให้ตังค์เราเราต้องไปดูคุณพ่อเขาที่บ้านตัวเป็นๆเพราะ consult ทางโทรศัพท์มันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยมันก็ตามไปบ้านจริงๆพอตามไปบ้านจริงๆมันก็เกิดไอเดียใหม่ แล้ว ลูกค้าคนนี้ก็บอกต่อเพื่อนคนต่อไปคือปัจจุบันแทบไม่ได้ขึ้นเวรที่โรงพยาบาลเลยฉันถามว่าลาออกแล้วเปิดศูนย์เถอะ คือรวยชัวร์ เพราะว่าเพราะว่ามันมันกลายเป็นว่าแบบทำแบบนี้แล้วมีความสุขกว่าด้วยนะการได้ไป visit บ้านคนไข้ที่ถามมานั้นบอกว่ากูไม่เคยคิดเลยว่าแบบว่าคืออยู่โรงพยาบาลนะคือเจอคนไข้สิบคนสิบห้องนี่กูอยากจะฆ่าห้องเลยบอก คือเดิมห้องไหนก็โมโห คือแบบพูดอะไรมันก็ไม่ทำตามอย่างเงี้ยแต่พอมาพอมาทำแบบนี้คือพอได้ไปบ้านรู้สภาพแวดล้อม ต้องฝึกคนที่บ้านเขาให้ฟังมอนิเตอร์คนที่บ้านเขา แบบรู้สึกว่ามันได้บุญมากเลยมันสุขใจแล้วก็เลือกทำจากสิบคนเป็นตอนนี้ค่ะตอนนี้เปิดเป็นบริษัทก็ ตอนนี้น่าจะมีลูกค้าประมาณห้าสิบละ แล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยๆ
เปรียบเทียบ demand กับ supply หมายถึงว่ากลุ่มลูกค้าจะน้อยไหมคะ เพราะว่า supply จะเป็นญาติถูกไหม ของกับบริษัทเพื่อน
ของเจใช่ไหม
ของเพื่อนอาจารย์ที่ดูแลผู้สูง
อ่า คือช่วงแรกที่เขาเปิดอ่ะเขาบอกเลยว่า demand เป็นใหญ่ เพราะเขาไม่ได้ทำ beyond เขาแค่ตอบสนองเองก็คือมีลูกค้าเหมือนมีคนจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าไม่ไม่รู้จะดูแลพ่อยังไง ขอโทรหาคุณพยาบาลหน่อยได้ไหมมันก็บอกอาอาก็ได้มันก็ให้เบอร์เขาแล้วเขาก็โทรหามันคือมันตอบสนองเขามันไม่ได้มันไม่มีอำนาจอะไรมากกว่าเขาเลยนะ แล้วพอตอบสนองเขาไปสักพักเขาก็บอกหนูเกรงใจพี่พยาบาลนะคะ ก็คือ consult พี่เปิด consult เลยพี่คิดราคาเลยมันก็ไม่รู้จะคิดยังไงมันก็คิดแบบสองพันห้านะ คือเอออ่ะอ่ะเท่านี้แหละแล้วพอมันรับฟังเขาขึ้นมาจริงๆมันก็คิดว่ามันต้องไปดูคนไข้อะค่ะ คือมันต้องไปดูว่าให้เห็นตัวตนว่าแบบเออทำแล้วมันก็เลยกลายเป็นมันมันเข้าไปดูเขาพอเข้าไปดูเขาปุ๊บทีนี้พอตอนเข้าไปดูนิสัยพยาบาลคือยังไง อดได้ไม่ได้ เออมันก็อดไม่ได้ไง มันก็จับพลิกจับคว่ำจับอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมคะหนูจ้างพี่เพิ่มเลยพี่เข้ามาทุกอาทิตย์เหมือนเข้ามามา inspect เขาอีกทีว่าเขาดูแลพ่อเขาถูกต้องไหมอย่างเงี้ย
เทรนและประเมิน
เทและประเมินเลยพอเสร็จ เพราะฉะนั้น demand อาจจะไม่เยอะ เพราะมันไม่ได้ทำตลาดเนี่ยมันแค่บอกกันต่อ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 ไปแต่ที่ถามมึงว่าสุดท้ายแล้วคุณถามหน่อยมึงได้ตังค์จากเขาเท่าไหร่ต่อเดือนนะคือเพื่อนสนิทกันไหมคะ โอ้โหคุณรับแล้วนะก็เป็นหมื่นเลยหมื่น หนึ่งคนหนึ่งเดือนกำลัง ดังนั้นคือเดือนหนึ่งมารับสี่คน คือ จบแล้วคราวนี้ตอนแรกรับสี่คนก็คือสลับกันใช่ไหมตอนนี้วันหนึ่งมีอาทิตย์หนึ่งมีห้าวัน กูเริ่มสลับคิวดูบ้านคนไข้ก็เลยรับเพิ่มอย่างนี้ไง มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆเลยอะค่ะคราวนี้ เพราะมันกลายเป็น demand แฝงอะที่มีคนอยากหาคนแบบนี้แต่ไม่เคยร้องขออะเริ่มเพิ่มขึ้นตอนนี้พี่กำลังคิดว่าธุรกิจมันคือมันมีอำนาจมากกว่า demand เนี้ย เพราะ มันมีคนเดียวตอนนี้ แล้วมันก็เลยถามว่าถ้าเป็นคนอื่นติดไหมคะ กำลังจะชวนเพื่อนออกจากโรงพยาบาลคนแล้วตอนนี้พี่ว่านะ พี่ก็เลยเหมือนกับยุเขาให้เปิดบริษัท เพราะมันจะได้ชัดเจนถ้ามีถ้ามีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมคะก็ต้องจ่ายตังค์ไง มันก็จะได้ชัดๆไม่ใช่แบบเดี๋ยวมาทะเลาะกันทีหลัง ก็เริ่มชวนพยาบาลที่อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลตอนนี้เขาก็จะงงว่าทำไมไม่รับเวร คืออีกวันนี้คือไม่ขึ้นเวรเลย เออคือมัน มันมันบอกว่าหนึ่งดีใจด้วยอันนี้คือสิ่งที่เชียร์อยากได้ไอเดียจากพวกพี่ๆคืออยากพวกน้องๆด้วยค่ะจากอยากรู้ว่าวิธีคิดในเชิง business เป็นยังไง เห็นไหมคะ